สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Tenorshare คุณเคยเจอสถานการณ์แบบนี้ไหม คุณหยิบ iPhone ขึ้นมาและพบว่ามันล็อกอยู่ และหน้าจอก็แจ้งว่า iPhone ไม่พร้อมใช้งาน อาจเป็นเพราะคุณไม่ได้ใช้เครื่องนานเกินไป แล้วลืมรหัสผ่าน อาจเป็นไปได้ว่าบุตรหลานของคุณใช้โทรศัพท์โดยไม่ได้ตั้งใจ และโทรศัพท์ของคุณถูกล็อก ไม่ต้องกังวล ในวิดีโอของวันนี้ ฉันจะสอนคุณ สี่ วิธีง่ายๆ ในการรีเซ็ตโทรศัพท์ iPhone ของคุณ ในกรณีที่คุณลืมรหัสผ่าน และทำให้โทรศัพท์ของคุณกลับมามีชีวิตอีกครั้ง วิธีที่หนึ่ง รีเซ็ตเป็นค่าโรงงาน iPhone ที่ถูกล็อกอยู่บนหน้าจอล็อก ก่อนอื่นมาดูวิธีที่เหมาะสมกว่าสำหรับอุปกรณ์ใหม่กันก่อน หาก iPhone ของคุณใช้ iOS สิบห้าจุดสอง ขึ้นไป เชื่อมต่อกับเครือข่าย และเข้าสู่ระบบ Apple ไอ ดี แล้วจะมีตัวเลือกให้ลืมรหัสผ่านบนหน้าจอล็อก ขั้นแรกคุณจะต้องป้อนรหัสผ่านผิดหลายครั้ง และหน้าจอจะแสดงว่า iPhone ไม่พร้อมใช้งาน จากนั้นคุณจะเห็นปุ่มลืมรหัสผ่านที่มุมด้านล่างขวา ให้คลิกปุ่มนั้นเพื่อป้อน Apple ไอ ดี และรหัสผ่านที่เชื่อมโยงกับ iPhone มันจะแจ้งให้คุณลบข้อมูลทั้งหมดและรีเซ็ตอุปกรณ์ จะทำอย่างไรหากโทรศัพท์ของคุณไม่ได้เชื่อมต่อกับเครือข่ายหรือเวอร์ชัน iOS ต่ำกว่า ไม่ต้องกังวลให้ดูวิธีต่อไป วิธีที่สอง รีเซ็ตเป็นค่าโรงงาน iPhone ด้วยค้นหาของฉัน หากคุณมีอุปกรณ์ iPhone เครื่องอื่น คุณสามารถใช้ฟังก์ชันค้นหาของฉัน เพื่อช่วยคุณรีเซ็ตอุปกรณ์อื่น เปิดค้นหาของฉันในอุปกรณ์อื่น ค้นหา iPhone ที่คุณลืมรหัสผ่านในรายการอุปกรณ์ และคลิกเลือกเพื่อลบอุปกรณ์นี้ และระบบจะช่วยคุณรีเซ็ตโทรศัพท์จากระยะไกล วิธีที่สาม รีเซ็ตเป็นค่าโรงงานใน iPhone ด้วย iTunes หากคุณไม่มีอุปกรณ์ใน iPhone อื่น เราสามารถใช้ iTunes เพื่อกู้คืน iPhone ของคุณ เชื่อมต่อ iPhone ของคุณกับคอมพิวเตอร์ด้วยสาย และทำให้ iPhone เข้าสู่โหมดการกู้คืน เพียงกดปุ่มเพิ่มระดับเสียง กดปุ่มลดระดับเสียง จากนั้นกดปุ่มเปิดปิดค้างไว้ จนกว่าหน้าจอจะแสดงไอคอนสำหรับการเชื่อมต่อกับ iTunes iTunes จะตรวจจับอุปกรณ์ของคุณ และแจ้งให้คุณกู้คืนหรืออัปเดต เลือกกู้คืนและรอให้ iTunes ดาวน์โหลดเฟิร์มแวร์และกู้คืนให้เสร็จสิ้น บางครั้ง iTunes อาจมีข้อผิดพลาดที่ไม่รู้จักบางอย่าง เราสามารถพิจารณาใช้เครื่องมือ โฟร์ ยู Key ที่ทรงพลังเพื่อรีเซ็ตเป็นค่าโรงงาน วิธีที่สี่ รีเซ็ต iPhone ที่ถูกล็อกเป็นค่าโรงงานด้วย โฟร์ ยู Key ในกรณีนี้เราสามารถใช้เครื่องมือ โฟร์ ยู Key ที่สามารถคืนค่า iPhone ที่ถูกล็อกไว้ เป็นการตั้งค่าจากโรงงานได้อย่างง่ายดาย หากคุณสนใจคุณสามารถดูลิงก์ดาวน์โหลดในคำอธิบายด้านล่างของวิดีโอ เชื่อมต่อ iPhone ของคุณกับคอมพิวเตอร์ด้วยสาย และทำให้ iPhone เข้าสู่โหมดการกู้คืน เพียงกดปุ่มเพิ่มระดับเสียง กดปุ่มลดระดับเสียง กดปุ่มเปิดปิดค้างไว้ จนกว่าหน้าจอจะแสดงไอคอนสำหรับการเชื่อมต่อกับ iTunes จากนั้นเปิด โฟร์ ยู Key และคลิกปุ่มเริ่มต้นดาวน์โหลดเฟิร์มแวร์ที่เกี่ยวข้องตามคำแนะนำของซอฟต์แวร์ และรออย่างอดทนสำหรับกระบวนการดาวน์โหลดเฟิร์มแวร์ ซึ่งโดยปกติจะใช้เวลา สิบถึงยี่สิบ นาที หลังจากการดาวน์โหลดเสร็จสิ้น คลิกเริ่มเพื่อลบและรอให้เครื่องมือทำการรีเซ็ตเสร็จสิ้น โดยใช้วิธีการข้างต้น ไม่ว่าคุณจะลืมรหัสผ่านล็อกหน้าจอ หรือต้องการล้างอุปกรณ์ทั้งหมดและเริ่มต้นใหม่ คุณสามารถแก้ไขได้อย่างง่ายดาย สุดท้ายนี้เตือนทุกคนว่าไม่ว่าคุณจะใช้วิธีใด อุปกรณ์จะกลับไปสู่การตั้งค่าจากโรงงาน หลังจากการรีเซ็ตและข้อมูลของคุณจะถูกล้าง ดังนั้นคุณต้องทำให้เป็นนิสัยการสำรองข้อมูลเป็นประจำ เพื่อหลีกเลี่ยงการสูญเสียข้อมูลสำคัญ เนื่องจากการลืมรหัสผ่าน อย่าลืมกดไลค์ แชร์กับเพื่อนๆที่ต้องการ และสมัครเป็นสมาชิกช่องของเรา เราจะแบ่งปันเคล็ดลับเทคโนโลยีที่เป็นประโยชน์เพิ่มเติมในครั้งหน้า ขอบคุณที่รับชม พบกันครั้งต่อไป สวัสดีครับ